มีบ้านหนึ่งหลังที่เจ้าของให้ มีต้นไม้ผลไม้มากมาย บนเนื้อที่ 3 ไร่ 3 งาน 49.3 ตารางวา ตกตารางวาละ 1,607 บาท พิกัดอยู่ที่ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะ ในช่อง madamoh channel ช่องนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ช่องนี้นะคะไม่บวกราคาหรือว่าไม่เพิ่มราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ บาทเดียวก็ไม่บวกนะ ขายตามราคาเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ วันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านมาชมนะคะ ที่ดินอีกสักหนึ่งแปลงนะ บรรยากาศกำลังจะเย็นๆลมเย็นสบายนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นบ้านสวนนะ บนเนื้อที่ 3 ไร่ 3 งาน 49.3 ตารางวานะคะ ทางเจ้าของเนี่ยต้องการขายเหมาไปเลยนะคะ ยกไปเลยทุกอย่างเลยนะ ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะ มีต้นไม้ผลไม้มากมายนะคะ มีบ้านอีกหนึ่งหลังในราคานะคะ 2,490,000 บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยและหน้าบ้านของเรานะคะ จะมีถนนคอนกรีตนะคะผ่าน แล้วก็มีคลองชลประทานอยู่หน้าบ้านเราเลยนะคะ ซึ่งใกล้แหล่งน้ำมากๆนะ บรรยากาศที่นี่นะดีมากๆเลย แล้วก็รวมถึงผลไม้ที่ปลูกอยู่บนที่ดินแปลงนี้ เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนะคะ พร้อมที่จะเก็บผลผลิตได้มากมายนะ ผลไม้ทุกต้นที่มีอยู่ตรงนี้นะ เริ่มตั้งแต่มะม่วงเงาะแงะนะคะ กระท้อนส้มโอ ฝรั่งเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูนะ ตอนนี้โอขอบรรยายก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ที่ดินแปลงนี้ในราคาที่เจ้าของขาย 2,490,000 บาท ถ้าเราคิดหารเฉลี่ยออกมา ตกตารางวาละ 1,607 บาทโดยประมาณนะ เท่านั้นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีบ้านหนึ่งหลังที่เจ้าของให้ มี1โรงจอดรถ 1 ห้องโถง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ สามารถเดินเข้าออกหน้าบ้านหลังบ้านได้ แล้วก็ไปสวนได้ ต้นไม้ที่ปลูกอยู่ตรงนี้นะคะ เต็มพื้นที่แน่นพื้นที่เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะพาทุกท่านไปชมนะคะ รายละเอียดของที่ดินแปลงนี้เป็นแบบไหน แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีข้อเสียอยู่นิดหนึ่งนะคะ นิดหนึ่งนั่นก็คือเป็นลักษณะเส้นก๋วยเตี๋ยว ด้านหน้าเนี่ยติดถนนคอนกรีตตรงนี้นะ ประมาณ 20 กว่าเมตรเองนะคะ พูดง่ายๆว่าที่ดินแถวนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะทั้งแถวก็เหมือนแบ่งกันคนละเส้นนาเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งนะคะ ส่วนแปลงนี้ก็เส้นหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าของเนี่ยสร้างบ้านปลูกต้นไม้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ รวมถึงมีการ ถมดินไว้บางส่วนแล้วนะคะ ดูสิหน้าบ้านบรรยากาศดีไหมนะคะ ดีมากแล้วก็มีเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามนะคะ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้วนะคะ พร้อมที่จะใช้งานตรงนี้ได้เลยนะ บรรยากาศดีๆแบบนี้ที่สวยๆติดถนนคอนกรีตขับรถเข้าออกสะดวกสบายนะคะ ห่างจากตัวเมืองนครนายกนะ ประมาณ 16 กิโลนะโอนับจากโรงพยาบาลนครนายกเลย 16 กิโลนะคะ ถ้าจะนับจากตลาดลงกงลงเกลืออะไรอย่างเงี้ยวัดหลวงพ่อปากแดงก็จะห่างกันประมาณ 13 กิโลโดยประมาณนะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ จุดไฮไลท์เลยคือเป็นที่เขาเรียกอะไรดูนกเหยี่ยวดำนะคะ จุดห่างกันตรงนี้ประมาณ 5 กิโลเมตรเอง ซึ่งมันเป็นจุดท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมาดูนกเหยี่ยวดำแล้วก็นกอะไรไม่รู้อะค่ะ เยอะมากเลยแถวนี้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นเฉพาะจุดอยู่ที่นี่เลยนะคะ มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะในเมืองนครนายก ลองกดเข้าไป search หาข้อมูลใน Google ได้นะคะ สถานที่ที่เราดูนกเหยี่ยวดำนะคะ เป็นแบบไหนอ่ะเดี๋ยวโอจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมลักษณะของที่ดินแปลงนี้กันก่อนว่าเป็นแบบไหนอยู่ตรงไหน และเรามาอยู่ได้ไหมทำอะไรได้บ้างนะคะมาตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านนะคะ ชมที่ดินแปลงนี้หรือบ้านสวนแห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นก็จะเริ่มจากถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้า ซึ่งหน้าบ้านของเรานะคะ เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ ตัวบ้านและสวนเนี่ยอยู่ตรงนี้เจ้าของไม่ได้ทำรั้วไว้นะคะ แต่ทำแนวเขตไว้ทั้งหมดเรียบร้อยนะคะ บนพื้นที่นะคะ 3 ไร่ 3 งาน 49.3 ตารางวานะคะนี่อ่ะ นอกจากติดถนนคอนกรีตตรงนี้แล้วนะคะ ยังมีแหล่งน้ำที่อยู่หน้าบ้านเรา ซึ่งเป็นบรรยากาศดีมากๆเลยนะ หายากนะคะ ที่ดินที่อยู่ริมคลองแบบนี้เป็นสวนสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะ พร้อมที่จะหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ และราคาเนี่ยไม่แพงเลยเจ้าของขายเพียงในราคานะคะ 2,490,000 บาท รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลย นี่คือเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเรานะคะไปเริ่มจะมืดแล้วนะคะโอจะพาเข้าไปชมด้านในสวนกันดีกว่า นี่คือทางเข้าสวนของเราหรือว่าทางเข้าบ้านนะคะ เรามีเพื่อนบ้านอยู่ติดตรงนี้นะคะหนึ่งหลัง ตอนนี้ที่เรามาเนี่ยเราจะไม่เห็นเพื่อนบ้านเลยเนี่ยไม่แน่ใจว่ามาพักอาศัยทุกวันหรือเปล่าเราเองก็ไม่ใช่คนแถวนี้นะคะ เริ่มเลยค่ะ นี่คือต้นมะม่วงนะคะ ทุกคนค่ะ มะม่วงน่าจะเป็นมะม่วงแรดนะคะ มะม่วงแรดนะคะ แรดมากแค่ไหนไม่รู้นะคะ ต้องมาดูเอาเองนี่ มีหน่อเยอะไปหมดเลยนะคะนี่คือต้นฝรั่งค่ะ ยาวไปแถวนี้นะคะ มีกระท้อนมะยงชิดนะคะ ตรงเข้าไปเลย นี่ ตัวบ้านนะคะ วันนี้เราไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของนะคะ เพื่อจะเข้าไปในบ้าน ดังนั้นนะคะ เราจะถ่ายภายนอกให้ทุกท่านเห็นก่อนเนาะนี่ภายนอกก็จะเป็นบ้านแบบนี้เลยนะคะ หน้าบ้านก็จะมี พื้นที่ส่วนคล้ายๆเป็นเทอร์เรสยื่นออกมาเทคอนกรีตเรียบร้อยนะคะ ภายในตัวบ้านก็คือจะเป็นโถงนะคะ ห้องโถง1ห้องโถง1ห้องน้ำนะคะ1ห้องนอน1ห้องนอน นี่ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ซักล้างด้านหลังอีกนะคะ นี่เลย นี่คือทางเข้าสวนแต่สวนนี้น่าจะแคบนิดนึงนะคะ นี่คือข้อเสียอย่างที่โอบอกเนาะ แล้วก็นี่ต้นเงาะนะคะ ตอนนี้ ดกมากๆเลยนะคะ ดกมากดกจริงๆเลยนะคะ ดกยังไงมาดูกัน ออกดอกเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะเงาะเต็มไปหมดเลย นี่คือดอกของเงาะนะคะ บางช่อก็จะเป็นลูกแบบนี้แล้ว นี่ หน้าบ้านนะคะ มีทั้งเงาะนะคะ กระท้อนนี่กระท้อนก็เริ่มให้ลูกแล้วนะ นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่คือกระท้อนนะคะ ฝรั่งก็มาจ้า โอ้ให้ดูแค่ลูกเล็กๆนะ นี่ แล้วก็ลูกใหญ่อยู่นี่นะคะ ห่อด้วยผ้า ห่อด้วยถุงไว้นะคะ นี่ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นมะยงชิดนะ นี่มะยงชิดต้นใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคน มีก๊อกน้ำนะคะ ภายในสวน ส่วนนี้นะคะ ไฟฟ้าพร้อมใช้งานแล้วนี่ มีมิเตอร์อยู่นะคะ ที่นี่นะคะมีหลักเขตชัดเจนนะคะ ที่ดินของเรานั้นหน้าไม่กว้างมากอย่างที่บอกนะ ข้อเสียนั้นก็คือว่าเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว แต่ก็สามารถที่ใช้ประโยชน์ ใช้ พื้นที่ได้อย่างเต็มที่เหมือนกันนะ อันนี้คือหลักเขตของที่ดินแปลงนี้นะคะ ทุกคน นี่เลย ส่วนตรงนี้นะคะที่เราเดินเข้ามา สังเกตนะเวลาที่จะเข้ามาดูในสวนนะคะ แต่ว่าเราจะมีทีมงานนะคะ พาชมให้ข้อมูลรายละเอียดกับที่ดินแปลงนี้ จะมีเสาเขตนะคะ ระยะเขตแบ่งทั้งสองแปลง ทุกแปลงแถวนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหมดนะคะ เรียกว่าเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ เพราะว่าเส้นเล็กๆนะคะ ก็จะไม่กั้นรั้วนะคะ จะมีแค่เสาหลักเขต ให้รู้อาณาเขตแนวเขตของตัวเองนะคะ แต่ก็ทำเป็นสวนที่แบบว่า น่าอยู่มากๆเลยนี่อย่างอันนี้นะคะ ส้มโอ ตอนนี้นะคะ ส้มโอเริ่มแบบว่าออกดอกออกช่อเต็มไปหมดเลยนะ นี่เลยค่ะ ส้มโอออกลูกแล้วนะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ ต้นใหญ่นี้ให้ลูกให้ผลผลิตแล้ว แต่ก็มีลูกแล้วนะ มีลูกเล็กๆตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่เลย นี่คือส้มโอค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบบ้านนะ ภายในบ้านน่าจะมีแอร์ด้วยนะโอเห็นคอมแอร์ตรงนี้นะคะ น่าจะมีแอร์ด้วย1ตัวภายในห้องนอนนะคะ นี่ก็จะเป็นต้น กระท้อนนะคะ กระท้อนแถวนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นปุยฝ้ายเนาะ นี่1ต้นนะคะ อยู่ในที่ของเรา ต้นนี้ ไม่แน่ใจนะ คิดว่าน่าจะเป็นต้นชะมวงนะคะ ชะมวงเขาเอายอดไปต้มเหรอ ไม่แน่ใจนะ แต่เคยได้ยินเขาพูดกัน นี่คือมะม่วงนะคะ มีมะม่วงนะคะ แล้วก็ มีขนุน มะกรูด มะนาว มีหมดเลยนะคะ กล้วย ว้าย ขนุนลูกใหญ่มากเลยดูสิ ลูกน่ารักตะมุตะมีมากเลย ด้านหลังบ้านมีบ่อน้ำ1บ่อ เดี๋ยวจะพาวนนะ ท้ายสุดมีอยู่บางส่วนนะคะ ก็จะเป็น ที่ดินที่เป็นที่นาอยู่เนาะ มีที่เก็บของนะคะ1หลังตรงนี้ ไว้เก็บของสวนเกษตรนะคะ ขนุนมีหลายต้นนะที่นี่ นี่ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะ บ้านสไตล์ทรงจั่วนะคะ แต่ว่าไม่ได้หลังใหญ่มากนะคะ ใครที่มาซื้อแล้วนะคะ โอคิดว่าน่าจะมาสร้างเพิ่มเติม อยู่อาศัยกันเป็นครอบครัวใหญ่ แต่ว่าสร้างกันอยู่แบบเป็นหลังๆ ก็น่าจะดีเนาะ ขนุนมีหลายต้นมากนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าโอมาอยู่ด้านหลังของโรงจอดรถแล้วกัน ก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างอยู่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ ล้างจานนะคะ อยู่ตรงนี้ นี่เลย ทางนี้เป็นทางที่โอเดินมา ตอนนี้โอกำลังเดินอ้อมบ้านอยู่นะ นี่โรงจอดรถนะคะ แล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่น หรือเราจะกั้นห้องเพิ่มก็ได้นะคะ มะม่วงที่นี่นะคะ ดกจริงดกจังนะคะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรดูสิ เยอะมากเลย มะยงชิดนะคะ อยู่ในที่ของเรานะคะ แล้วก็มีต้นสาเกนะคะ สาเกก็มีลูกเต็มเลยนะ อยู่ข้างบนนะ เห็นไหม นี่สาเกจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ โออยู่ด้าน ซ้ายมือของบ้านเนาะ ถ้าเราหันหน้าไปทางถนนก็คือด้านซ้ายมือของบ้าน ที่นี่นะคะ มีบ่อน้ำ1บ่อ นี่อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่1บ่อนะ ด้านท้ายมีอีกบ่อหนึ่ง แล้วก็มีปลาเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ไม่รู้มองเห็นไหมนี่ปลา ว่ายอยู่ในน้ำนะคะ มีปลา มีผักบุ้งนะคะ อยู่แบบเป็นบ้านสวน อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เรามาอยู่แบบพักผ่อน ซึ่งมีพื้นที่ให้เราได้พักผ่อนหลายๆมุมมากๆเลย อันนี้คือด้านหลังของตัวบ้าน ซึ่งจะมีบ่อน้ำ มีต้นกล้วย มีไม้ป่านะ อย่างเช่นต้นไม้พยุง ไม้สักนะคะ นี่เลย นี่ไม้พยุง คิดว่าใช่นะคะ มีต้นมะพร้าว อันนี้นะคะโอเดินระหว่างนะคะที่เพื่อนบ้านกับที่ของเรานะคะซึ่งฝั่งนี้ก็จะมี ต้นมะม่วงเป็นแถวนะคะอันนี้คือของเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะมีแนวเขตอยู่ นะคะเดี๋ยวอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งให้เนาะ บรรยากาศดีมากต้นไม้เยอะมากนะซื้อไว้เถอะค่ะที่นี่นะคะโอคิดว่า คุ้มมากๆเลยนะใครที่ได้แปลงนี้ไปคุ้มมากเลยเพราะว่าข้างเคียงก็เป็นที่คล้ายๆกับเราลักษณะเดียวกันหมดเลยแต่ก็ปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่นะคะมีการดูแลแบบอย่างดีเลยเห็นไหม แต่อันนี้ไม่ใช่ของเรานะต้นนี้ที่ส่องให้ดูเป็นของเพื่อนบ้านของเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ มีมังคุดนะคะตอนนี้โอเห็นแล้วนะเดินมา มีมังคุดแล้วก็มีต้นมะไฟนี่อยู่นี่ ขิงข่าตะไคร้ไม่ต้องพูดถึงนะคะมีเยอะมากนี่ ตรงนี้เป็นทางที่โอเดินเข้ามานะคะ นี่เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะตอนนี้โอเดินคู่ขนานกับบ่อน้ำมาเรื่อยๆเนาะนี่ บ่ออยู่ตรงนี้นะคะ นี่มะนาว มังคุดนะคะ มังคุดต้นนี้น่าจะออกลูกแล้วนี่ต้นใหญ่มากเลยนะคะ มังคุดมะไฟนะคะ อย่างต้นนี้ต้นอะไรไม่รู้อะ แต่ใบสวยมากเลย นี่เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ยังเดินอ้อมได้อีกเยอะเลยนะเดี๋ยวพาอ้อมไปเรื่อยๆนี่เดินตรงไปเรื่อยๆได้นะคะ ด้านท้ายที่นะของเราอยู่ฝั่งนี้ นะคะ ฝั่งนี้ยังมี ต้นไม้ป่านะคะสลับกันมาไม้พยุงนี่ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะกระท้อนวิต้นไม้เยอะใครได้แปลงนี้ไปนะโอ้ว่าโชคดีมากๆเลยนะรีบได้ก็รีบนะคะถ้าช้าเนี่ยโอ้คิดว่าน่าจะไม่ทันเลยนะคะนี่ ขนุนก็มีอีกนะได้ด้านท้ายที่อันนี้น่าจะเป็นต้นมะไฟ คิดว่าน่าจะใช่นะโอ้จำใบได้นี่กล้วยนะคะ อันนี้มะม่วงของเพื่อนบ้านเยอะมากเลยนะคะแสดงว่าดินที่นี่ดีนะ วิที่ดินแปลงนี้เจ้าของดูแลดีมากเลยนะต้นไม้เยอะจริงๆเลยค่ะทุกคน นี่เห็นไหม นี่ก็ต้นมะม่วงนะคะกำลังออกดอกออกช่อเยอะไปหมดเลย นี่ อันนี้เป็นมะม่วงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะด้านท้ายของเรานะคะเป็นที่นาแบบนี้นะคะยาวไปอีก กว่าจะไปถึงนู่นเลยค่ะมีคันนาอยู่ถ้าเราเดินไปคงจะไม่ถึงนะคะ ที่นี่ใกล้แหล่งน้ำนะคะดินก็ดีมากๆเลยนะคะปลูกอะไรก็ขึ้นไปหมดเลย นี่ มีกล้วยมะม่วง ฝรั่งนะคะนี่ ฝรั่งด้านหลังก็มี นี่ อันนี้เป็นจอมปลวกนะคะ <laughs> ใช่เปล่าไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะใช่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระท้อนนะคะ กระท้อน ทางนี้นะคะเป็นทางที่โอเดินมาเห็นไหมบรรยากาศดีมากนะคะ นี่เลย ดีจริงๆเลยนะคะ โอจะเดินอ้อมให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมกัน นี่ อันนี้จะเป็น ไม้พยุง คิดว่าน่าจะใช่นะคะ ต้นไม้พยุงเยอะ แล้วก็มีสะเดานะคะ ที่ด้านหลังเนี่ยมีอยู่2บ่อนะเจ้าของเลี้ยงปลาไว้นะคะนี่ อันนี้อีกบ่อหนึ่งนะที่โอพาเดินมาเรื่อยๆอีกบ่อหนึ่ง แนวบ่อด้านหลังนี้ก็ปลูกต้นไม้ไว้นะคะเป็นไม้ป่าตามขอบบ่อนะคะจะเป็นไม้ป่า ไม่แน่ใจว่าไม้ป่าอะไรมั้งแต่จำได้ว่าน่าจะเป็นไม้สักทอง ไม้สักทองแล้วก็อะไรอ่ะเยอะเยอะ ไม้พยุง สะเดานะคะ มะพร้าวน้ำหอมก็มี ตอนนี้นะคะโอเดินอ้อมมาด้านขวามือของบ้านนะคะถ้าเราหันหน้าไปด้านถนนเนาะ อันนี้คือจะเป็น ด้านท้ายที่ของเราซึ่งก็จะเป็นท้องนาจริงๆแล้วตรงนี้นะคะเรายังสามารถที่จะสร้างที่พักรีสอร์ทหรือว่าเราจะทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะพื้นที่ตรงนี้ นี่เลย สวยมากเลยนะบรรยากาศดีๆนะคะ ต้นไม้ก็เยอะเห็นไหมลมเย็นมากเลยสังเกตจากต้นไม้นะคะใบไม้ปลิวไปหมดเลยนะจ๊ะ พอเราเดินมานะคะฝั่งข้างๆเราก็ขุดบ่อเหมือนกัน นี่คือแนวเขตนะคะระหว่างเพื่อนบ้านที่เป็นบ่อน้ำ กับของเรานะคะเป็นบ่อน้ำตอนนี้โอกำลังหันหน้าไปทางถนนเนาะทางถนนนี่ ที่ก็จะแบ่งครึ่งๆคนละครึ่งหนึ่งฝั่งมีบ่อแล้วก็มีเขาเรียกอะไรคันกลางนะคะก็คนละครึ่งก็เดินร่วมกันนะคะเขาจะไม่ทำรั้วกันเพราะว่าที่ค่อนข้างจะแคบอยู่แล้วแต่ฝั่งที่โอพาเดินมาเมื่อกี้กว้างเรายังสามารถที่จะสร้างบ้านริมน้ำหันหน้ามาทางริมน้ำก็ได้หรือ ถ้าเราแบบว่าไม่ชอบบ่อนะคะอันนี้คือโอแนะนำนะเราก็จกดินจากข้างหลังนะคะมาเทให้เป็นพื้นที่เต็มเลยก็ได้นะคะก็ทำให้ที่ดินของเราเนี่ยเป็นสภาพ ที่ถมดินไปเลยเนาะพื้นที่ตั้งเยอะตั้งแยะสามารถใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะนะคะ จากที่เราขุดบ่อด้านในก็ กลับกลายเป็นเราไปขุดด้านท้ายสุดของที่ก็ได้พื้นที่ตรงนี้3ไร่3งาน 49.3 ตารางวา ในราคา 2,490,000 บาทก็ถือว่า ราคาที่ไม่แพงเลยนะคะมีบ้านด้วยมีบ้านเลขที่ด้วยนะคะ ต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ มีต้นมะพร้าวน้ำหอมมีกล้วยนะคะ ตอนนี้โอกำลังเดินกลับเข้าไปนะคะด้านท้าย หรือว่าด้านหลังของตัวบ้านเนาะ อันนี้จะเป็นต้นมะม่วงของเพื่อนบ้านนะคะ ต้นมะม่วงของเพื่อนบ้านนี่เยอะมากเลยน่าจะเป็นมะม่วงแก้วนะคะ ที่รู้ว่ามะม่วงแก้วเพราะว่าเราเนี้ยกินบ่อยนะคะ ผิวสวยผิวเนียนน่าจะเป็นสีเหลืองสีทองนะคะ สวยมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายอีกฝั่งหนึ่งที่เมื่อกี้โอยังไม่ได้เดินมาเนาะ ของเราตรงนี้จะมีอยู่2บ่อที่โอบอกนะนี่คือบ่อท้ายนะคะ เรียกว่าบ่อที่2แล้วกัน แล้วก็จะมีคันกั้น แล้วก็จะมีบ่อหนึ่งตรงนี้นะคะ ที่เราเดินมาตั้งแต่แรกนะคะ ระหว่างคันกลางตรงนี้เจ้าของก็ปลูกไม้พยุงนะคะ ไม้ไผ่ไว้ ใครที่แบบว่าจะทำสวนต้องใช้อยู่แล้วนะคะ ไม้ไผ่จะได้ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ที่นี่นะคะ นอกจากมีผลไม้แล้วนะคะ ยังมีผักสวนครัว ที่เจ้าของก็ยังปลูกไว้นะ ผักสวนครัวนี้แน่นอนละค่ะ ผักบุ้งละ1 ตะไคร้2 มะกรูดมะนาวนะคะ ข่า อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ยอด เขาบอกว่าเอาไปผัดน้ำมันหอยนะ แต่โอก็ไม่เคยกินหรอก นี่มียอดนะคะ นี่เขาเรียกอะไรไม่รู้ ผักอะไรไม่รู้จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ ใครที่จำได้นะคะ ก็ช่วยกันพิมพ์มาให้นะคะ เพื่อให้ ท่านอื่นได้รู้ไปด้วย แล้วก็ได้บุญด้วยเนาะ อย่างน้อยๆก็ คิดซะว่าเรา ทำบุญ นะคะ บอกบุญ นี่ อันนี้อะไรไม่รู้นะคะ โอรู้แต่ว่าเขาเอายอดอะค่ะ เด็ดยอดไปผัดน้ำมันหอยกินนะคะ ใครรู้นะคะ ช่วยคอมเมนต์พิมพ์มาให้โอหน่อย นะคะ คำพิมพ์หรือว่า คำที่คุณเขียนลงมานะคะ มีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยให้กับหลายๆท่านเลยนะคะ ที่นี่สมบูรณ์แบบจริงๆเลยนะ สมบูรณ์แบบมากๆเลย ใครได้ไปโอบอกเลยว่าโชคดีสุดๆ โชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสนใจต้องรีบๆเข้ามาจับจองเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่า เราช้าเนี่ย โอคิดว่าน่าจะไม่ทันหลายๆท่านที่กำลังจับจ้องจับมองที่ดินที่แบบว่าพร้อมบ้านที่ดินที่เป็นสวนแบบนี้นะคะ สนใจรีบๆเข้ามาจับจองกันได้เลยค่ะ สำหรับการพาชมที่ดินนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้เลย ท่านใดสนใจก็ลองแวะกันเข้ามาดูได้นะจ๊ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ